เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแวะไปดูบ้านกันหน่อยติดอะไรเปล่า
ไม่ติดไม่ติดเอาดิ ไม่รู้เขาทำไปถึงไหนกันละ
ได้เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยหนึ่งเผื่อติดปัญหาหน้างานอะไรจะได้ช่วยกันดู
ก็เดี๋ยววันนี้มาดูอัปเดตบ้านกันนะครับว่าไปถึงไหนละ
หรือว่าตัดตัวหนอนไปแล้วเอาอย่างที่พี่เอ๋บอกที่ส่งไปให้อย่างนั้นไหม
ก็เป็นทรายล้างถ้า
หรือถ้าเป็นทรายล้างอ่ะ
ถ้าเป็นทรายล้างอ่ะไม่ต้องแยกอะไร
จะได้แล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งจอยเอา
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เป็นจุดที่ concern กังวลที่สุดเลย ในเรื่องส่วนของโค้งเนี่ยแต่พอมาดูหน้างานแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ
เหลือว่าแค่อาจจะแค่ skim ให้มันสวยขึ้นก่อนทาสี
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เดี๋ยวต้องให้เขาเก็บงานอีกนิดหน่อยแต่ถือว่า ด้วย shape จาก สายตาระดับสายตานี่ถือว่า ใช้ได้เลย
อือฮึ
ก็ถือว่าโอเคนะตอบโจทย์กับ highlight design ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ The 101 เลย
เดี๋ยวนั้นมันเป็น character บ้านได้เลยคนเข้ามาเห็น curve เนี้ยรู้เลย ทีนี้จากการที่เราเปิด courtyard ตรงเนี้ย
อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากให้ห้องนอนเนี่ยได้ เสพกับพื้นที่สีเขียวด้วยทีนี้เราก็เลยยอมเสียพื้นที่ห้องนอนไปบางส่วน
อืม อืม
เพื่อขยาย terrace ให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็ทำเป็นที่นั่งอยู่ทางด้านนี้เพื่อที่เวลาสมมุติว่าเรานั่งแล้วเนี่ยเราสามารถเห็น
อืม
courtyard ที่เราจะปลูกต้นไม้ เขียวๆขึ้นมาแล้วเวลาคนนั่งตรงนี้สามารถเห็นยอดไม้สวยๆได้
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เรามองว่าพื้นที่ทาวน์โฮมส่วนใหญ่ทำแบบนี้ไม่ได้แต่เราทำได้
อืม อืม ว่าด้วยชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย คนจะใช้พื้นที่ terrace กันน้อยมาก
ใช่ส่วนใหญ่วางคอมเพรสเซอร์แอร์
บางคน และ
ไม่ค่อยได้จะใช้ประโยชน์จาก terrace เท่าไหร่
เท่าที่เห็นนะคน ก็จะกลัวในเรื่องของการมานั่งในโซน outdoor ข้างนอก
ใช่
ตรงนี้มันก็มองว่ามันทำออกมาแล้วใช้งานได้จริงเนี่ย อันนี้ถือว่าจะเป็น full function ที่มันจะเป็น
เนี่ยท้าทาย มาก
Courtyard ที่มันสมบูรณ์
อันนี้เหรอประตูที่วัดบอกประตู UPVC ใช่ป่ะ ที่เอามาใช้ที่
ใช่
The101
ใช่ คือ เลือกที่ใช้ประตู UPVC เนี่ยเพราะหนึ่งเนี่ยมันช่วยในเรื่องของพวกกันน้ำเนาะทนต่อแดดด้วยนะใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่า แบรนด์เนี้ย มันสามารถ custom design ของในเรื่องของ sizing ที่เราต้องการได้เลย เพราะงั้นมันค่อนข้างจะตอบโจทย์บ้านของเรา The101 ที่เราใช้ประตู ห้องนอนเนี่ยมีขนาดเนี่ย2เมตร25 ซึ่งมันจะสูงกว่ามาตรฐานปกติอยู่แล้ว
สูงกว่ามาตรฐาน
ใช่ ไม่ว่าจะเรื่องของ โทนสี custom โทนสีเนี่ยได้ความเป็นมินิมอลเพราะถ้า
ทนแดด
งานภายนอกถ้าใช้ประตูพวกไม้อะแน่นอนเราต้องใช้แต่ไม้สักนี้ในเกรดของไม้สักเนี่ยนะด้วยต้นทุนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงแหละ แต่ที่ว่าอะไรที่มันทดแทนไม้สักได้แต่ยังคงคุณภาพและคงทนอยู่เนี่ย UPVC เนี่ยตอบโจทย์ งานใช้ภายนอก
แจ๋วเลย อ่ะ ทีนี้จุดนี้แหละก็เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านแล้วที่ว่าจะเป็นตัวชูโรงเลยเราจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้โดยที่ตรงเนี้ยที่จากครั้งก่อนเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็นตำแหน่งครัวดูทึบๆอับๆอยู่เลย
อืม
ตอนนี้เริ่มเป็นแบบเป็นภาพชัดเจนขึ้นละด้วยความที่เราเปิด
อือฮึ
ครัวตรงเนี้ยเอาหลังคาออก ให้แสงลงมาได้
อือฮึ
เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราตั้งใจไว้เนี่ยเราจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวให้ต่อเนื่องกับทางห้องนั่งเล่น
ที่ตรงนี้เราก็จะมีตัวต้นไฮไลท์เล็กๆตัวนึงป่ะ
ใช่ก็ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ที่เป็นทรงสูงขึ้นมาแล้วก็บริเวณกำแพงตรงนี้เราก็จะปลูกต้นแคคตัส
ที่ว่า
เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราพอใส่ตัว lighting เป็นไฟ uplight ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้บรรยากาศ กับตอนคืนได้บริเวณนี้สามารถเปิด ห้อง living room ใหญ่ๆขึ้นมาให้พื้นที่ต่อเนื่องระหว่างภายในกับภายนอก
อืม
พื้นที่สวนกับภายในบ้านเนี่ยจะดูเป็นเรื่องเดียวกันทันที
อือฮึ ในส่วนของประตูเราก็ใช้เป็นประตู บานเฟี้ยม เพื่อเปิด ให้ได้กว้างมากที่สุด มันจะได้ connecting กับในส่วนของ living room ไอในส่วนของที่จะปลูกแคคตัสเนี่ยเดี๋ยวช่างก็จะต้องแซะรูเพื่อให้
จะ ใช้สว่านเจาะรูเพื่อให้น้ำมันซึมผ่านได้
เพื่อ ให้ ซึมผ่านได้ด้วย แล้วก็ ตรงนี้อีกที่ต้นที่ว่าจะไปรับข้างบนเนี่ยซึ่งความสูงเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
จะเป็นไม้ที่เป็นกระถางใช่
มองว่าถึงปลายต้นอยู่ด้านบน
ให้เลยระเบียงไปนิดนึงเดี๋ยวเผื่อมันโตขึ้นไปด้วยเดี๋ยวมันขึ้นของมันเอง
ประมาณคาน เฮ้ยหลังเนี้ยส่งได้เลย ส่งบ้านโอเคดูแล้ว ดีไซน์ต่อยอดได้เลย